เอาละครับพบกับผมปอนป้าปักเปิบอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Summoners War Chronicles ก็วันนี้ผมจะ มาแชร์เทคนิคการลงดันงู เพราะว่าเอาจริงผมเห็นสตรีมเมอร์หลายท่านที่นี่แบบว่า ทำคลิปลงไปกันเยอะละ เดี๋ยวผมมาแชร์เทคนิคแบบช็อตต่อช็อตเลยดีกว่าไปเดี๋ยวเรามาอ่าน skill ดันงูกัน จริงๆผมก็เอาคลิปมาจากคุณ Storyteller เนี่ยแหละครับ ว่าแบบ ลงยังไงวิธีการลงยังไง แล้วก็ เล่นยังไงให้ผ่าน เพราะว่าเนี่ยคลิปหลักของคุณ Storyteller เขายังพลาดหนึ่งรอบเลย ไปเรามาดูกัน
If you are outside
อันนี้คือ skill Blood Dance ของดันงูของบอส ก็คืออ่ะเรามาดู action ของดันงู
the circle, you will be treated.
เนี่ย
Just get
มันคือแค่นี้เลย มันคือ รอบตัวแล้วก็ วงกลางแล้วก็วงไกล
hit once and
เนี่ยแล้วก็มีวงไกลอีกวงหนึ่งโอเคก็แค่ถ้าโดนเราก็จะกระเด็นแล้วเราก็โดดเข้าไปใหม่แค่นั้นเองครับ ต่อมาก็มี Forbidden Spell ก็คือ remove harmful effect ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะ remove debuff ที่ตัวเองติดแล้วก็ ลบ debuff ที่ตัวเองติดก็คือลบ buff แดงของตัวเองแล้วก็ลบ buff น้ำเงินของเราด้วยแถม knockback อีกต่างหากเนี่ยติด knockback ด้วย แล้วก็ติดอะไรอ่ะ purify for 24 วิ unremove ก็คือติด buff ม่วง อีก24 วิอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร
Forbidden
ต่อมานะครับก็ poison revenge damage ignore benefit effect in additional target with corrupted blood อันนี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งของดันงูละกันตัวนี้ แล้วก็ skill สุดท้ายเป็น branded apocalypse ช่างแม่งอะแปลว่าอะไรไม่รู้ remove all benefit effect ก็คืออ่ะ ดันงูส่วนใหญ่ก็คือ remove buff เราแล้วก็ดูด buff ของเราไปเป็นของมันแค่นั้นเอง ส่วนเราก็มีหน้าที่ ใส่ debuff มันเยอะๆเพราะว่ามัน debuff บ่อย แล้วก็เอาตัว damage อัดไปมันก็ตายแหละแล้วก็มีแปลงร่างแค่นั้น อ่ะโอเค10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นเรามาดูกันเลยว่า มันทำอะไรได้บ้าง ก็คือเนี่ยครับผมนั่งไล่ดูมานะครับ ผมเอาเป็นช็อตต่อช็อตเลยเนอะก็มีอันนี้หนึ่ง เนี่ยไอ skill เนี่ย
Okay, circle, out of circle, inside to circle.
โอเคอันนี้คือ skill แรกนะครับ ต่อมาอ่ะหลังจากตีไป
Easy.
สักพักหนึ่งมันจะมี skill นี้โผล่ขึ้นมา
Trying to, okay.
เนี่ยอันนี้ให้สังเกตเลือดมันจะเป็นแบบสี่มุมนะครับมันก็จะ
Okay, red room.
ลดเลือด 65% ของหลอด พอมันลดเสร็จอันนี้เราต้องฮิวให้ขึ้นมาเลยไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนตีแล้วเราจะตายก็คือต้องกะจังหวะดีๆก็คือพอโดนปุ๊บฮิวเลย
Hill.
อันนี้ต่อมานะครับ อ่ะ เรามี buff บนหัวเห็นไหมมัน ดูด buff เราไปเนี่ย
Okay, he take
เมื่อกี้เรามี buff บนหัวอยู่5อัน มันดูด buff ตัวหลักเราไป เราไปเป็น buff มัน
all buffs and give all
เนี่ยเห็นไหมมันดูด buff เราไป ต่อมา
debuff to me, so I should erase it
ปล่อย ท่างู
like this.
ปล่อยท่างูอันนี้เราหลบง่ายก็คือมาอยู่ไกลๆ
This is a little
พอเห็นมันดูด buff เราไปอ่ะเราก็วิ่งแบบมาอยู่ขอบๆเลย คือถ้าอยู่ใกล้อ่ะที่พื้นที่หลบมันจะน้อยถ้าสังเกตนะครับ เนี่ยพื้นที่หลบจะน้อยแล้วก็ คือถ้าอยู่ไกลมันหลบง่ายกว่า
snake pattern.
ต่อมา อ๋ออันนี้อันเดียวกัน
And
ต่อมามี Forbidden Spell
okay, Forbidden
ก็คือเป็นทั้งฉาก
Spell. It is
ก็คือจริงๆมันคือแปลงร่างแหละครับ
inevitable. And Kalia gone. Big snake is coming.
นี่มันคือแปลงร่างเป็นงู แปลงร่างเป็นงูอ่ะเพื่อนเราจะติดแข็งอ่ะถ้าดูจากคลิปนะครับ เพื่อนเราจะติดแข็งอันเนี้ย พอเพื่อนเราติดแข็งอ่ะ สิ่งที่เราต้องคนที่ไม่ติดแข็งนะครับ ที่ต้องทำค
He tried to bite
ือวิ่งไปแชร์ damage กับเพื่อน
ally and you must gather it.
เห็นนะ คือจริง ๆ มันจะตี damage 100%ของเพื่อน ของเลือดเพื่อนอ่ะ เรามีหน้าที่วิ่งเข้าไปแชร์ แล้วเราก็ เหมือนพอเราจะบอกว่าไงดี คือมันกระจาย damage สมมติเพื่อนเราเลือด40,000อย่างเงี้ย มันจะกระจาย damage 40,000ให้ทุกคนที่อยู่ในวง เพื่อนเราจะไม่ตาย ถ้าสมมุติถ้าเราไม่แชร์อ่ะ เพื่อนเราเลือด40,000มันโดน40,000เต็มๆมันตายไง อันนี้ก็เหมือนเราต้องไปช่วยแชร์เพื่อนด้วยอะไรเงี้ย
To decrease receive the damage.
พอมีคนไปแชร์เพื่อนก็จะไม่ตายละ
Get hit, heal.
เห็นไหม พอโดนตีครั้งหนึ่งเสร็จอ่ะ คือมันจะโดนแค่ครั้งเดียว แล้วก็ มันจะโดนครั้งเดียวเนี่ย
And again.
แล้วงูจะไปตีทุกตัวที่เป็นหิน ก็คือ พอตัวที่โดนตีปุ๊บ มันจะหายเป็นหิน แล้วก็ต้องแบบมาช่วยกันแชร์ต่อเนี่ยพอ ตี
Get hit together
ปุ้งเราก็ฮิวขึ้นมาใหม่
and
ปุ้ง
heal.
แล้วก็ฮิวขึ้นมาใหม่ เห็นไหมพอมีคนแชร์เยอะ damage มันก็น้อยลง จากตอนแรกโดนเกือบตายอ่ะ
Together
นี่แบบพอมีคนแชร์เราก็
and heal.
เนี่ยก็นิดเดียวไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยครับ อันนี้ถ้ามีคนแชร์เยอะๆนะ
The big
ต่อมาก็เป็น skill disappear อันเนี้ยพอมันขึ้นเตือนอย่างเงี้ยครับ ให้สังเกตเลยครับ
That disappear.
หายไปละ
Hold
มันจะไปโผล่หน้าประตู ประตูจะน่าจะมี3 นะ
more. Two.
ถ้าผม ดู
No, not in here.
มันคือจะมี3บานให้เราสังเกต คือเอาง่ายๆ คือพอมันหายปุ๊บ skill นี้ขึ้น ให้ไปยืนตรงกลาง แล้วดูว่ามันโผล่ประตูไหน เราไปฝั่งตรงข้ามของมัน คำว่าไปฝั่งตรงข้ามก็คือให้ไปอีกด้านหนึ่งอ่ะของที่มันอยู่มันจะ skill เนี่ย
Go straight.
AOE ประมาณครึ่ง map เนี่ยพอมันอยู่ตรงนู้น คือมันจะทำอย่างนี้ประมาณ 2 รอบเนี่ยแล้วมันก็หาย
And just watch two rooms. Nothing here. Over here. Go to
เห็นไหมมันก็จะไปโผล่อีกประตูหนึ่งแนะนำให้มายืนตรงกลางก่อน แล้วก็ค่อยเดินหลบ มันจะเดินหลบง่าย
opposite side.
And go back to middle. Oh,
อันนี้ก็ง่ายๆ หลังจากนั้นพอเลือดสังเกตนะครับ อันนี้พอเลือดเหลือ 2 หลอดหรือประมาณไม่ถึง 20 เปอร์ พอเลือดมันไม่ถึง 20 เปอร์ปุ๊บ มันจะมี skill นี้โผล่ขึ้นมา น่าจะเป็น skill area อัน เนี้ย
Okay, bloody field. She used purple or red room. Hit and heal. Avoid. I will.
เนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรก็จะเป็น skill แบบนี้วนไปใหม่เรื่อยๆ ตั้งแต่ต้นยันจบ ส่วนนี่อันนี้เป็นของรางวัลที่ได้รับจากดันนี้ก็คือ rune พวก rune stun rune ดูดเลือดแหละครับ สอง rune นี้ก็ตกจากดันนี้แหละ ของรางวัลก็เป็นประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากดันนี้ ผมก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านก็น่าจะรอดันนี้อยู่นะ เพราะผมก็รอดันนี้เหมือนกัน ผมรอทำประดับใหม่อยู่เนี่ย โอเค ส่วนตัวที่จะเอาไว้ลงโหผมเห็นหลายสตรีมเมอร์หลายท่านมากเลยอะที่แบบแชร์กันแต่ว่าหลักๆนะครับ ก็ที่เขาบอกกันก็คือไม่ให้เอาลูลูแสง แต่ว่าลูลูแสงก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ลงได้ แต่ก็ถ้าบอสดูดบอสก็จะได้ buff ปีกไปก็ไปคำนวณเอาเองว่าจะยังไงนะครับ อันนี้ ทีมที่เร็วที่สุดของเกาหลีเขาก็ใช้ลูลูแสงนะ ผมก็บอกอย่างนี้คือจะบอกว่าลูลูแสงมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มันก็คือมันก็ใช้ได้ครับ ส่วนที่แบนแน่นอนก็คือลาก่อนจินน้ำและแก้วน้ำดันนี้แม่งถ้าโดนดูดไปบอสมีเกาะเอยบอสมี buff ดาบเอยก็น่าจะตีแตกกันทุกคนนะครับ แต่ผมเห็นในคลิปอะตอนแรกเขาก็ใช้ hard มืดลงกันนะเนี่ยมี hard มืดไอ้ buff 4อันอะ
Okay.
เนี่ย hard มืดแน่นอนเนี่ย1 2 3 4 5มี6หัวบน buff เนี่ย ก็ผมว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนี่ย hard มืดก็อยู่ตรงข้างๆลูลูเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์มากกว่าว่าใครขาดอะไรใครเติมอะไร ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย